มาเจอเห็ดแล้วครับมาเจอพ่อหมูเห็ดปวกเข้าดอ โอ้ยงามงามครับดอกกำลังงามได้พี่น้องผมนี่
แข็งอยู่
พูดละเต็มมือเราอาญะเลยครับเต็มอาญะ โอ้ ขูดลงไปบาทนี่
เดี๋ยวดอกนึงเก็บให้แน่เออ
เออดอกมุนมุน พอไกลจริงไว้ไปครับติดตามกันอีกพี่น้อง
ดิ
นั่นดิขาออกหลอกเลยครับพี่น้อง อะไรออกหลอกปัจจุบันนี้น้องพี่น้องเนาะ
เออ อืม เข้าไปสวยโอ้ยมันงามแท้
งามครับพี่น้องงามงามงามเป็นเบาเลยอยู่หัวเพิ่นเป็นเบาเลยครับนี่อืมนี่มึง
อืม
ครับงามงามครับเอามาใกล้ๆกล้องนี่ นี่สวยงามเลยครับนี่ นี่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาเก็บเห็ดครับยายไผ่ว่าอยากไปเลาะเบิ่งเห็ดปวก มาฮอดนี้มาพ้อเห็ดผึ่งท่ามครับอ้าวสวัสดีเพิ่นโอ้ยเห็ดผึ่งท่ามว่าเห็ดละโงกฟ้าวหลายพี่น้อง
โอ้ยว่ะเฮ็ดละโงก จ้าสวัสดีจ้ามาเก็บเห็ดละโงกน้ำกันเด้อค่ะมาฮอดนี่มาพอเห็ดละโงกก็เลยแวะมาเก็บค่ะ
หลายตูมอยู่เด้ครับพี่น้องพี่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 น้องผมละ
หลายอันอยู่จ้าสวัสดีค่ะเอาเก็บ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 
พี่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 น้องละละ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นละ ครับผมพุ่นละพี่น้องผม
มันเก็บกันเด้อ
โอ้ยพี่ฟ้าพี่ฟ้าพุ่นให้พี่น้องเบิ่งก่อน
พูนไปทางกัน
พูนพี่น้องครับพูนพูนพูน งามงามครับงามเลยครับพี่น้องผม
นี่ดอกนี่เนาะไก่เคียเบิด
ไก่เคีย ไก่เคียครับพี่น้อง
เนี่ยตัวนี้ก็ไก่เคีย
โอ้ยมีแต่ดอกมันใหญ่งามๆครับพี่น้องพูดละ
เก็บเอาเนาะ
เก็บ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 
โอ้ดอกมันอยู่ทางไหนพู
เห็ดละโงกขาวครับพี่น้องผม
ไอ้หัวเขากำลัง
โอ้ยได้กินแกงเห็ดละโงกขาวแล้วพี่น้องบาดนี้สดห่อนๆเบิ่งเด้บาดนี้มามาครับพี่น้องผม
ไปเบิ่งย่างไปเบิ่งบางของมันเพิ่เกิดบ่
เก็บเห็ดลำไยไผ่ครับมาเก็บเห็ดลำไยไผ่ ยายไผ่กำลังก้มเก็บเห็ดเลยครับ
ผลไก่ทางผลก็มีผลไปไปไปเอาทางผลไป
พูด ใจไผ่วายอยู่ทางพุ่นก็มีครับเดี๋ยวให้เราเก็บอยู่นี่ก่อนพี่น้องนี่ เก็บเอาซะก่อนเก็บเอาซะก่อน
ไก่เคียมันพี่น้อง มันผู้หน่อย
ไปครับไปฟังผลกับยายไผ่ ฟังทางนี่ครับพี่น้องผมน้ำยายไผ่พี่ครับ เอาเก็บเก็บเก็บ
มันฟังทางนี้ก็จุ่มกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ได้หลายตูมละโอ้ยถ้วยละพี่น้องได้แกงหนึงละ เขามามูนี่ได้แกงหนึง พูดยายไผ่ไปแล้วครับ เดี๋ยวให้เราเลาะเบิ่งแถวนี้อีกก่อนพี่น้อง ครับผมมีอีกดอกหนึงครับพี่น้อง ฝนตกใส่เพิ่นเมื่อคืนนี่เนี่ยใบแห้งโอ้ยใบแห้งก็บ่ได้หักที่เบิดพี่น้องผม ฝนตกใส่ดอกหนึงครับ จักสิเอาได้บ่ได้พี่น้องถือไปก่อนครับ เห็ดตะโลดอกหนึงครับสองดอกครับพี่น้องผม มีดอกหนึงน้ำยายไผ่นี่ ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้อง ยายไผ่เราเอามีดมาตัดขาผมครับ
ตัดขาออกก่อนพี่น้องมันหก
จังไง
เปื่อน
มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับมาพอเห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกเกิดดอกนี่อีกดอกหนึง
ไปล่ะ
ครับ
ดอกงามเลยมันดอกไง
ดอกใหญ่เนาะ
อืม
ปนโอ้ยใส่ปนพอดีปนห่อเดือ
โอ้
วิสาทิมหรอบ่
ถ้ากินเจ้าก็มันจังหวะนะ
คุยไปครับติดตามกันอีก ครับผมพี่น้องพ่อเห็ดปวกอีกแล้วครับหมู่หนึงนี่น้อยครับพี่น้อง
อืม
เลาะเขามานี่กับยายไผ่ มาพ่อเห็ดปวกอีกครับนี่ยายไผ่กับพ่อนี่ครับพี่น้องผมนี่
มันเหี่ยว เอ้ยมันเหี่ยวคนตกใส่
อืมฝนตกใส่
หัวแผล
นี่ครับพี่น้องผม
โอ้ย
นี่
ขาร้อนเบิดละพี่น้อง
เก็บ ได้อยู่ดอกทอดพัดใส่ไข่
<laughs>
อืม นี่ครับอีกดอกนึงนี่ นะ พี่ครับอีกจุ่มนึงมาบังอีกจุ่มทั้งพี่ครับพี่น้องผม
เหยียบมัน
นี่ครับพี่น้องพุ่นยายไผ่เหยียบก็มีครับ
ดอกนมใส่ละ
เห็ดปวกครับพี่น้องพุ่น
มันเป็นหยัง
นี่เห็ดปวกเกิดอีกแล้วครับโอ้ดอกนี้อ้วนเลยนี่ ดอกนี้ใหญ่อยู่นี่
มาหาตะโกนเด้อพี่น้อง
มาดึงเอาโลด ดึงเอาดึงเอา นี่ครับพี่เพื่อนอันอันนี้ เพื่อนขาดลมลงมาพี่น้องผม
มันก็หา
เห็ดปวกเกิดอีกแล้วพี่พี่น้องอุ้มหนึ่ง
เอาสิเก็บปุ่มนี่
ดูพี่น้องพี่ครับนี่ เห็ดปวกครับเห็ดปวกเกิดอีกแล้วพี่อุ้มหนึ่งพี่น้องพี่ พี่ พี่ครับ เดี๋ยวให้ยายไผ่ซับอันนี้สักกันพี่น้องผม งัดเอาหามันได้คาได้แข็งมันนำ
โอ้ย โอ้ยที่ดินแกน
อืมงัดเอา
โอ้ย
นี่ครับกำลังซับเอาพี่น้องผม เห็ดปวกเขาดอพี่น้อง กำลังเกิดไปเรื่อยครับ
โอ้ย
มาครับมาให้
ห่างๆ โอ้ย
บ่าวไก่ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ
อืม เห็นบ่
เอาแม่บอกห้อยนั้นมันตายอยู่แม่น
จังว่าบ่ทันได้เบิ่งเห็นอยู่แต่หันบ่ฮู้ว่ามันตายหรือยัง
เก็บเอา
อ้าวมันสิซับอันนี้
ที่ติดตามบ่าวไก่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่กับยายไผ่ครับพี่น้องขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลาย
เออตัวนี้งามเลยนี่ นี่โอ้ปวกข้ามมันเป็นสิบ่เฮ็ดปวกขะดอ
มันดินมันดินมันเหนียน เสร็จ ได้ ครับนี่
โอ้มีดอกมันค่อยบอก
นี่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
นี่อะไร
เดี๋ยวก็สิเลาะไปอีกแล้วครับว่าหามันเห็นอีกจังหมูสองหมู
ไม่
โอ้ขางามอยู่
น่า
กำลังตูมครับกำลังตูมสวยงามเลยครับพี่น้องผม กำลังตูมตูม บัดนี้เพิ่นเกิดใหม่ๆแล้วโอ้ยคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็ดปวกเกิดใหม่ๆน้อยๆก็ไปน้ำจีบน้ำเล็มเอา บัดนี้มันเกิดสิหลายๆแน่ผัดอันนี้ นี่แม่ยกยกมือเจ้านั่น อืม น่า คุณครับ น้ำใหญ่ไผ่คุณครับเก็บน้ำเบาไก่ มือนี้มาทางดงครับ
ลงอี
มันจะกระจักเปื่อย
มันเกิดแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า
สงสัยมันบ่เลาะมาพี่ว่าจักนี่
แต่การก็อยากแน่นจากอันนี้อยู่ เนี่ย
เฮ้ย
นานพี่น้องผม ครับอีก จุ่มหนึงครับสองดอก นี่พี่ยายไฟซับไอ้หุ่นสองดอก พี่ครับพี่น้องผมนี่ พี่ครับเอาพี่ นี่ เห็ดปวกข้าวดอเกิดอีกแล้ว
บอกเขาดูหน่อย
ติดตามกันอีกครับผม พี่น้องครับยายไผ่เห็นเห็ดปวกอีกแล้วครับพี่น้อง จะเห็นเห็ดปวกได้เห็นอย่างไรแต่ว่าเราเอิ่นเบาไกลอยู่ครับ ไปติดตามกันเบิ่งครับ ว่าเราสิเห็นอีหยัง เราเอิ่นจะเบาไกลอยู่ทางบันไดบุญ แม่ นี่ยายไผ่อยู่แกเนี่ยครับไปเบิ่งน้ำเล่าครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องพ่อแล้วครับพี่พี่พี่ พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะพุ่นละพี่น้องครับ พุ่นครับ
ไป
ล่ามไปพูนพุ่นพี่น้องผม บานเต็มที่แล้วครับล่ามไปไกลๆพุ่นครับ พี่อยู่พี่ก็มีอีกครับพี่น้องผม
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
อุ้มถึง พูนไปเบิ่งน้ำใหญ่ไปครับ เรายางไปเบิ่งพุ่นละครับไปเบิ่งน้ำเล่าไป นี่ครับนี่ พี่เกิดห่างๆครับพี่น้องพี่
นี่เกิดว่า
เกิดดอกหนึงผุดจุ่มหนึงครับผุดน้ำเล่าพี่
ปวกอันนี้มันใหญ่เก็บเอาเนาะ
มันใหญ่ก็เกือบเก็บเก็บเก็บ
เก็บเอาเนาะ
ผุด
บ่เอาอันนั้นดอกมัน ถอน
อู้ใหญ่ไผ่มันครับเราเห็นสองหมูเลยครับพี่น้องผม
โอ้พี่น้อง
มันมันเห็ดปวกแล้วครับ
อืม
หุ่นแล้วกำลังเก็บอยู่ครับพี่น้องผม ลกเอาเลยครับดึงเอา พี่หมูนึงครับสองสามดอกอยู่น้ำเหล้าพี่พี่น้องผม
อืมพี่น้อง
เห็ดปวกครับเห็ดปวกกำลังเกิด เกิด สองมือล่ะ มันบานล่ะ ออกไกลเลาะไปทางปูนผมพอเห็นยายไผ่มาพอไปครับถ้าติดตามกันอีก
เออ ตูม โอ้ยได้ต้มได้แกงอะไรพี่น้อง
ครับพี่น้องพุ่นล่ะ พูด เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเลยครับเกิดย้ายกัน
อืมเอา
แต่ว่าก็งามอยู่ครับงามอยู่
ดอกแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย
ดอกแข็งดอกสด ก็แค่แน่แต่เมื่อคืนฝนบ่พาลงมา
อืม
คันฝนพาลงมานี่จบเลย มาก็มานี่หน่อยมาเพราะเป็นหนึ่งนี่แหละครับโอ้เต็มมือแล้วเลยพี่น้องผมพุ่นละ
เต็มแล้วเต็มแล้วพี่น้องพี่น้องมาได้มาเก็บ
เต็มมือครับยังอีกสอง สองจุ่มครับสองจุ่มสามจุ่ม
นี่
ไปครับไปติดตามรับชมกันดีครับ นี่ครับพี่น้องจุ่มหนึ่ง
นี่ป่ะ พอได้ พอได้มกอยู่
อ่ะเก็บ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  <coughs> โอ้ยแมงใหม่เขาข้อเปาไก่พี่น้องผม โอ้ยงามงามครับพี่น้อง
แข็งอยู่ดอก
อืม
ห้องเมื่อวานบ่ได้มาเลาะ
ไปไปเบิ่งอีกครับจุ่มหนึ่ง นี่ครับอีกจุ่มหนึ่งพี่น้องผม จุ่มหนึ่ง
มันเปื่อยดอกใหญ่อยู่พี่น้องซุ่มนี่ มันเด็ก นั่น
สวยสวยงามงามครับ
มัน มันได้ขามันก็ไปตัดถิ่มคือเก่าหั่นล่ะมันเพราะว่ามัน
อืมขามันจอย
อืมมันบ่มีแมวกินดอก
ขาอันนี้ ขาอันนี้มันบ่ขาอ้วนขาใหญ่คืออัน
อืม มันบ่เฮ็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกปีครับ
ใช่
นี่ครับจุ่มนี้หน่อยอีกจุ่มหนึ่งพี่น้องผม
จุ่มหน่อยๆโอ้ย
นี่
เป็นตาหัวแท้
นี่
โอ้ยได้กินได้ทานมาละบาดนี่มื้ออื่นก็ว่าบุญ วัดบันใหญ่
นี่ครับ
มันต้องสั่งใหญ่วัดเจ้าของนี่ล่ะ โอ้ขานี่งามค่ะ
อ่างามงามครับ ครับพี่น้องพุ่นน้ำเหล้าพุ่น
เอ้ย อันนั้นโอ้ยยาย
จักจัน
เออกูสังเกตอยู่สิกูไปก็ได้บางโพนกูก็หอมอยู่ นี่บ่
นี่ครับพี่น้องผม
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
สวยๆครับ ไปครับติดตามรับชมกระเป๋าไก่อีกมือนี่มันๆนะครับ พอได้อยากได้กินแล้วเดี๋ยวทั้ง
กินแล้วล่ะ
ติดตามไปเรื่อยๆครับว่าสิได้หลายหน่อยๆส่ำใด
เดี๋ยวมันโอ้ย นี่เดี๋ยวมันอันนี้โอ้ย คนน่ะเดี๋ยวมัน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 ถับมันหล่นเนาะ
โอ้ยจังมันอันอันตะยามใด
คนน่ะมันโรยใส่น้ำได้พวกนี้
ไปครับติดตามกันอีกพี่น้องผม ครับผมเก็บไปเก็บมามาพอนี่มาพอหวานจักจันอย่าพอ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 คนอย่าพอคน
เออมันได้ทุกคนของจักจันฮะ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นขึ้นมานี่ครับนี่เป็นดอกเป็นซอเนี่ยนี่ครับพี่น้อง ว่านจักจันครับเดี๋ยวเสียงยายไผ่ขุดให้เบิ่ง
มันได้ทุกคนให้เบิ่ง
ถ้าติดตามรับชมครับ เรากำลังกลครับพี่น้องผม กำลังหาตัวหาตัวหวานเพิ่น ใส่ล่ะ ขึ้นเป็นล่าเบิดล่ะ เห็นตัวบ่มีตัวบ่ นี่ครับน่านมีตัวครับพี่น้องผม นี่เป็นว่านจักจันนี่หลังข้างหลังเพิ่นครับ เป็นว่านจักจัน
เป็นเสืออ่อนล่ะ
กำลังสีเป็นเสือกำลังสีเบิดอายุไขเพิ่นนะครับ
อืม
อันจักจั่นเพิ่นกำลังสีเป็นเชื้อรา
อืมหนอดเพิ่น
งามๆครับนี่ตัวจักจั่นเพิ่นครับพี่น้องผมนี่ นี่ครับเป็นตัวเอาเอาเข้ามาใกล้เออพี่น้องเห็นบ่ครับนี่
ข้าขี้ดิน
นี่นี่นี่เป็นตัวนี่ข้างหลังเพิ่นครับนี่เออนี่เป็นข้างหลังเพิ่น
นี่ นี่
เป็นตัวจักจั่นบาดเขานี่ก็จะขึ้นตามหนวดเพิ่นครับขึ้นข้างบน เอามันๆนะครับมือนี่มันถึงเห็ดมันถึงหวานหวานมงคลครับหวานจักจั่นไปครับติดตามกันอีก ครับผมมานี่มาพอหวานจักจั่นอีก ตัวนึงนะครับ นี่ครับพี่น้องผมนี่เพิ่นขึ้นเขาสองเขาครับ เดี๋ยวให้ยายไผ่มากล ยายไผ่กำลังย่างบูขวกๆมาครับจังถาติดตามรับชมกันครับผม
เห็นอันเดียวนี่
นี่ครับยายไผ่มาหอดแล้วให้เรากลเบิ่งพี่น้องผม กลอ้อมๆไว้นะครับมันจังบริษัทตัวเพิ่น นี่ครับ สองงามนี่ครับ งานเดี๋ยวถาเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องผม
นี่
นั่นดิขาออกหลอกแล้วครับพี่น้อง อะไรออกหลอกว่าสวัสดีน้องพี่น้องเนาะ
อืม ข้าวสวยๆอุ้ยมันงามแท้
งามครับพี่น้องงามงามงามเป็นเบาเลยอยู่หัวเพิ่นเป็นเบาเลยครับนี่อืมนี่มอง
อืม
ครับงามงามครับเอามาใกล้ๆกล้องนี่ นี่สวยงามเลยครับนี่ นี่ สมบูรณ์แบบเลยครับ หวานจักจั่นตัวนี้เพิ่นออกเขาจังซี่ครับพี่น้องนี่ เขาเพิ่นก็จะออกจากหัว
กำลังกันสิเป็นแงมออก
เป็นหวานจักจั่นครับหวานมงคลพนวสัน
อืม อันมงคล
ขาขาย
ขาย
ไปครับติดตามกันอีกพี่น้องผม มานี่มาพอหวานมงคลอีกแล้วครับพี่น้องผมหวานจักจั่น อยู่นี่ตัวนึงครับ ค่อยๆเก็บออกไหม เพิ่นขึ้นอยู่ใต้ค้อนครับเพิ่นขึ้นบ่ได้ ค่อยๆกีบเบิ่ง
มันเลือกสิกลให้บางที
สูงสูงบ่จัก นี่ครับ นี่ครับ นี่ยายไปกินมึง หักในแนวนี่ขั้นเพชรแนวนี่หักนี่
บ่หักดอก เดี๋ยวโตเพิ่น
โอ้อยู่เลิกแท้
เลิกอยู่ตัวนี้
เออเขาอันนี้ออกซะก่อน เออเก็บอันห่างไม้ออกซะก่อนเขาสิขาดหมานหมานครับมื้อนี้หมานทั้งเห็ดหมานทั้งหวานครับหวานมงคล หายากอยู่เด้ครับพี่น้องซ้ำหนึ่งบ่เห็นเด้ครับ คันว่าอีหลีเติบกับบ่พอบ่เห็นเพิ่นบ่ได้เด้ครับพี่น้อง
เพิ่นมี
นี่ดิตัวเพิ่นครับห้อยออกทั้งก้นออกทั้งดากเพิ่นเพิ่นนี่
อืม
ออกหลายทางแท้ งามงามงามครับเพิ่น หวานตัวนี้งามพี่น้องผมตัวแดงๆเลยครับ สวยงามครับพี่น้องผมนี่ อืมงามงามพี่น้องผมสมบูรณ์แบบเลยครับพี่น้อง งาน
หน้าเพิ่นบักลายหนึ่งคน
แบบยาวเลยครับนี่ ทุนทั้งหนึ่งออกจากนี่ครับ อีกทั้งหนึ่งออกจากเขานี่ครับ ไปครับถ้าติดตามกันอีกครับ
อันมงคล บ้านค้าขาย
ว่าสิได้อีกจักตัวบอหรือจังไดถ้าติดตามมึงครับ
พ่ออีกแล้วพี่น้อง
ครับผมพออีกแล้วพี่น้องผ่านนี่อุ้ยมีแต่ดอกงามๆครับยายไฟตาดีขนาด หลังจากที่ได้ ว่านจักจั่นแล้วก็หมานเฮ็ดแล้วครับพี่น้องผมบาดนี่นี่ครับนี่
มันเตอที่เก็บเอาพี่น้องบัดนี้
มีหลายอยู่ครับเกิดหลายยุ่มอยู่พี่น้องเกิดหลายยุ่มอยู่
อืม อืม
เกิดหลายยุ่มอยู่ครับ
อยู่โฮมบ่
สงสัยยายไผ่สีหมานเฮ็ดแล้วมือนี่พี่น้องผม
เพิ่นอยู่โฮมอัน
ดอกงามๆเลย
กกกันนะ
ไปครับที่ตามเราอีก นี่ครับอีกยุ่มนึงพี่น้องผมนี่ น้ำเหล้านี่ยังตุ่มๆอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้หมันเห็ดปวกแล้ววันนี้ ถึงเอา
อยู่นี่ดอกงามอยู่พี่น้อง
ดอกยังเนียนๆอยู่ โอ้ ขาแบบเงาโอ้ยอย่าไปงัดออกขาไกลขามัน
เดี๋ยวก็เด็ดฝังลงนี่
มันกระเด็ดถิ่มคือเก่าพี่น้อง
เด็ดอยู่เด็ดฝังลง อืมเอาไว้ทั้ง
เด็ดอร่อยนี่ม้วนนั่นสิ เออเด็ดปอดเอา เอาแต่มองมันตุ่มๆหน้าพี่น้องขามัน ตัวน้อยๆก็เอาไว้ให้มันเป็นเสือเป็นแสงไปมันให้มัน ให้ปวกมากัดกินให้แมงกัดกินไปครับติดตามกันอีกพี่น้องผม นี่ครับอีกแล้วพี่น้องผมนี่ นี่หมูนึงครับหมูนี่หาดอก ก็มีอีกอยู่ครับมีอีกหลายอยู่ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเบิ้งไปเรื่อยๆ
โอ้ยขันบ่มาขันบ่เห็นมื้อนี้กับมื้อแรก
ไปครับ ครับผมหมูนี่อีกหมูใหญ่ครับพี่น้องพุ่น จากภาคเลยครับบาทนี่ ได้ไปสนุกเก็บบาทยังครับเก็บเก็บเก็บบาทนี่ คุณครับ
เก็บก่อนเด้อพี่น้อง อืม
หมูบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ให้ยายไผ่เราเก็บไปนำครับยังมากครับเศร้ามีแห้งไปนำ ครับ โอ้ยงามเลยครับพี่ พี่น้องผม โอ้ยบาทงามครับเอาจะเครื่องกระตาไปไกลใช่ละ
จัก
เอาเอาเข้ามาใกล้กระตา มีหลายอยู่ครับมีหลายอยู่เกิดหลายอยู่ บอกไก่คิดว่าเต็มตาคักๆงานนี่ <laughs> สนุกขูดขาละน้อยายไพ่บาทนี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็เครื่องกระตาแล้วพี่น้อง
อืม คันมาเมื่อวานนี่สิงามแน่นี่
แม่น แม่นบ่เต็มก็ยังได้หน่อยยังเหลือหน่อยอะนะหึ
เนาะ มาเมื่อวานนี่สิงามแน่เนาะ
โอ้ยงามว่านี่จูมสงะเลยแล้ว จูมแบบงามเลยเอามือนี่ละอันจังเนี่ยเห็นไว้
<laughs> มันจังเห็นบ่
มาครับ เอฟ ซี ของบ่าวไก่มาเก็บเห็ดเผือกเห็ดอันปวกน้ำกันครับ เก็บไปต้มไปแกงพี่น้องเอาไปพัดกินกันแซ่บๆด้วยครับ ไปครับ พี่อีกหมูนึงครับพุ่นงามไปหายายไผ่พุ่นครับ
นั่นมาสิ จักกระโด ขาว กระโดขาวพี่น้องเอ้ยโรยเบิดละสิฝนนี่
เอาละอย่าไปเอามันตัวนี้อืม
เอาไว้มันเป็นเสือซะเนาะ
เออ เขาไปเอาดอนในพุ่นไปเบิ่งดอนในครับ นี่ครับจุ่มนึงพี่น้องผม มันมันแล้วครับมันมันแล้ว จุ่มละห้าหกดอกครับเห็ดอันนี้เห็นบ่เกิดหลายไปไหนหรอกพี่น้องแต่ว่ามันเป็นจุ่มเป็นจุ่มไป
อืม
อุ้ยนั่งจุ่มๆอยู่ครับพี่น้องหมู่บ้านนี่ขันมาหอดเป็นแนวนี้แท้ๆพี่น้องผม
จุ่ม จุ่มนี่จุ่มเนาะ
อืมอืม อืมขันมาหอดหมู่บ้านได้แบบนี้ครับ จุ่มๆมันก็งามเนาะพี่น้องเนาะขาแข็งเพิ่นก็เต็ม
เฮ้ย
แข็งๆก็ดอดแกเด็ดเขาก็เฮ็ดกินง่าย
เฮ้ย
หากันเลยนะ
เฮ้ย
พี่ครับพี่พี่พี่น้องผมพี่พี่
ซับลึกได้เถอะอืม
เออพี่
จะซับลึกได้เถอะ
พี่เอารถดึงเอา
อืม นั่นพอดีเลย นั่นพอดีเลยพี่น้อง
โอ้น
นั่นพอดีเลยพี่น้อง
โอ้นโอ้ยมีแต่ดอกงามๆครับ
นั่นพอดีเลยพี่น้อง
พี่อีกหมูนึงครับพี่น้อง ยายไฟพี่ครับ ดึงเอาเลย
อืม
ยังเนียนๆแกนๆอยู่ครับ
อืม อืม
มันๆครับ
มัน
ครับผมพี่น้องผมอีกหมูนึงครับ หวานนี่แหละพี่น้อง หมู่บ้านตูม จะมาหมูคนเพิ่นมาหาเก็บเพิ่นบ่เห็นครับ
มันบ่ยางเข้ามา
อ่างามครับ นี่ครับอีกดอนนึงพี่น้องหมูนึง
เกิดมาว่าหาดอกหกดอกพี่น้องเอ้ย
เกิดย้ายกันในน้ำหาเอาพี่น้องผมตอนนี้
เฮ็ดอันนี้มันเกิดจังสิล่ะ
เกิดบ่เป็นจุ่มเป็นหมูคือเห็ดปวกไงครับเดี๋ยวน้ำหาเอา
อืม
หมูเราบ่หลายดอก แต่ว่าก็หลายอยู่ครับเกิดแล้วห่างๆกันหลายอยู่ครับ
ย้ายไปทั่ว เอาโหลด
นี่ครับ ไปครับหาบางอีกพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องเกิดอีกแล้วพี่น้องพูดละ มาหอดมองนี่ครับจากภาคเลยพี่น้อง พูด
เก็บเอาซะเนาะ
เก็บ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 
มันอันนั้นอยู่
พูด โอ้ยพุ่นใหญ่ไฟ มวนแล้วล่ะพี่น้องพุ่นทั้งเหยียบทั้งเต็งพี่น้องผม
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
พูด ทั้งเหยียบทั้งเต็งพุ่นเอาขันอยู่ทางพุ่นครับ
มันบ่มันอ่ะ
มาเจอเห็ดแล้วครับมาเจอพ่อหมูเห็ดปวกเข้าดอ โอ้ยงามงามครับดอกกำลังงามได้พี่น้องผมนี่
แข็งอยู่
ถูกละเต็มมือเราอาญะเลยครับเต็มอาญะ ขูด ขูดลงไปบาทนี่
เดี๋ยวดอกนึงเก็บให้แน่เออ
เออดอกนี่มุนมุน พอไกลติงไว้ไปครับที่ตามกันอีกพี่น้อง พี่อีกดอกนึงพี่น้องผมแบบใหญ่ดอกนี่
ดอกแห้งงามพี่น้อง
โอ้ยขันใดซ้ำนี่คู่ดอกพี่น้องนี่
อือ
โอ้ยหล่นกระตาครับ พี่อีกดอกนึงพี่น้องผมนี่ พี่อีกงูนึงพี่น้องพุ่น งูละสองดอกสามดอกไปถือว่าดอกงามพี่น้องผม
ดอกยังแข็งอยู่เทิง
เน้นๆเต็มๆเลยครับ สวยๆครับ
ทางเด้อ
พี่ครับบาทนี้อีกจุ่มหนึ่ง
ลูกหลานมาหาอยู่หากินอย่าตื่นอย่าถ่วง
อีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
ให้โชคให้ลาภให้มัน
โอ้ยยายไผ่สนุกเก็บแล้วครับลกเอาลกเอาเลย
อันใดก็ให้ได้ แข็งดีอยู่ได้นี่เพิ่นบ่ฝนบ่ถือเพิ่นอยู่โพน
อยู่ใต้ห่มต้นยังล่ะนี่แต่ว่าหันอยู่
โอ้ยขาเพิ่น
เก็บมาเลย งามเนาะ
อืม
นี่นี่ดอกนึง
หาขาเพิ่นไว้ก่อน
โอ้นี่อุ้มนึงพี่น้องผม ใกล้นี่ งามงามครับ ติดตามกันดีครับ นี่จุ่มนึงครับโอ้ยเกิดหลายจุ่มพี่น้องผม ย้อนกันเกิดน้ำหาเก็บเป็นหมูเป็นหมูเอาครับพี่น้อง
งาม
นี่ครับนี่
เกิดย้ายกันไปพี่น้องเอ้ย
เกิดย้ายกันไปเรื่อยๆครับหมองละดอกสองดอกหมองละจุ่มสองจุ่มพี่น้องผม นี่ก็ย้ายกันมานี่ครับโอ้ย
แต่ก็บ่ไกลกันปานใดดอก
หลายมือนี่ยายไฟมวนสนุกเก็บเห็ดเลยครับพี่น้องผม
อืม มักคัก
ฝุ่นอยู่ดอนในครับฝุ่นอยู่ข้างในเดี๋ยวสิพาหมุนเข้าไปพี่น้องผม
นี่สิ
ฝุ่นครับ
เออสิละ
อยู่ข้างในฝุ่นแถวฝุ่นครับเดี๋ยวสิพาบุกเข้าไปครับพี่น้องไปครับ ครับพี่น้องนี่จุ่มนึงพี่น้อง หมุนหาผมไปเลยนะครับติดตามรับชมกันอีกครับ
หกก็ได้
พี่ครับพี่น้องโอ้ยแม่นเบิดอรวดผุนน้ำใหญ่ไผ่พี่มูนี่ก็งามครับพี่น้องพี่มูนี่ นี่นี่นี่มูนี่พี่น้องผม แบบหลายเลยครับ โอ้ยใหญ่ไฟเราถึงฝ่าถึงสันยันหมูคนมาเห็นพี่น้องผม
อืม
คัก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 
คิดมูลคัก
งาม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 
มาเมื่อวานสิได้ดอกตูมแหม
มาเมื่อวานนี่โอ้ยกระสิ ได้กินนะมือนี่ก็คือเก่านะมือไหนก็ได้คือเก่านะ
ดอกคือเก่าอยู่
นี่ครับหมูนึงนี่ แม่นเบิดเลยครับพี่น้องผมเกิดล่ามไปเบิดเต็มป่าเลยแถวนี่
นั่นเด้อเอาในดอกนั่น
ครับ
ค่อยเอากระตาไปใส่กระตา
คุณยายไผ่หมุนอยู่ทางคุณ พี่ชื่อน้ำเบาไก่ก็มีครับนี่เดี๋ยวเบาไก่สิเก็บรัดยายไผ่ทางพี่ครับ โอ้ดินลมๆครับพี่น้องถอดขาลุดสุดเลย
อยู่ในลม
ดอกนี่ก็งามครับนี่เหยียบใหญ่ ยายไผ่กลุ่มเก็บอยู่ทางครับพี่น้องผม นี่ดอกนึงแม่เอานี่นี่ เคลียร์พวกอีกนี่มันสิเกิดอีกอยู่แถวนี้ นะครับติดตามรับชมกันอีกพี่น้องผม โอ้ยพี่ครับพี่น้องพี่พี่พี่แห้งหากับแห้งพ่อหลายบาทนี่ โอ้ยพัดจะได้อัน
เฮ็ด
ยังเกาะได้บานจักรจันทร์มานี่เฮ็ดกระมานบาทนี่พี่น้องผม
เออ มันให้โศกให้ลาบตัว
หมานทั้งเฮ็ดโอ้ยเจ๋งซะเนาะพี่สามดอกอยู่ข้างล่างพี่
มันเป็นดอกเองอยู่
หมานทั้งเฮ็ดหมานทั้งหวานครับมือนี่ มากับยายไผ่ครับ
<coughs> หวานโศกหวานลาบตัว
บ่าวไก่ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่เสียสละเวลามารับชมบ่าวไก่ครับยายไผ่เสือบักกะแลงนะครับหาอยากหากิน ไปจังสิแล้วครับบ่าวไก่จักสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังแหน่หาหยังแหน่
อื ม ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนำ
ไปเรื่อยๆครับ
เจ้าธรณี
ชีวิตบ่าวไก่
ใส่ดอกเทียมเข้าไป
ชีวิตบ่าวไก่กับหมุนไปน้ำปลาน้ำดงยังสิละครับพี่น้องครับยายไผ่หาอยากหากินน้ำปลาน้ำดงครับ
ดอกนี้ยัง
นี่หมูนึงครับ กำลังเก็บไปเรื่อยๆครับมีไปเบิดเลยพี่น้องดงนี่ ไปครับถ้าติดตามกันอีกพี่น้อง นี่ครับหมู่หนึ่ง จักว่าจะหมู่หนึ่งพี่น้องป่านนั้นหมู่สาวเราบ่จากเบาไก่ว่า ว่าจะหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
โม่นแล้วโม่เท่าละหาหกดอกสิบดอกเท่านั้น
มันสิเป็นหมู่สาวล่ะ
อืม
ไปครับติดตามกันอีก
มันอยู่ห่าง
นี่ครับพี่น้องอีกบาทนี่ บ่ว่าหมู่หนึ่งหมู่สองดอกบาทนี่เก็บอย่างเดียวยุ่มหนึ่งบาทนี่
ยมว่าจมจม ว่าจมซะเนาะ
พี่ครับพี่หลายครับหลายหลายพี่
นี่จุ่มนึงนี่นี่นี่
พี่พี่
นี่
แต่ว่าดอกงามดอกงามอยู่นี่ดอกงาม
บ่ว่า บ่ว่าโม่ดอกว่าเป็นจุ่มซะ
ดอกงามครับพูละ
นี่จุ่มนึง
พี่ครับพี่อีกพี่
มองละจุ่ม
คุณอยู่มือเราพี่พี่น้องผม โอ้ สนุกเก็บเลยครับมือนี้ใหญ่ไผ่เรา
อืม
หลายครับหลายหลายหลายมือนี้เต็มกระตาเลย เต็มกระตาเลยคุณว่าบ่ไปครับติดตามกันอีก นี่อีกอุ้มหนึงครับ ยายไผ่สางให้ทั้งคุณพี่น้อง
เป็นจะต้องซ้ำดอก
เห็ดอันนี้เกิดย้ายกันครับ
มันใหญ่มันบอกคือเห็ดปวกใหญ่
นี่
ปวกขอดอโอ้ยลอยอะ
ไปครับถ้ารุ่นมึงอีกติดตามมึงครับเบาไกลอีกครับว่าจะได้อีกบ่ผลเบิ่งกระตายายไผ่ครับพี่น้อง สีเต็มกระตาแล้วครับไปครับรุ่นกันอีก ครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคนบกผ้าเลาะผ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับกระมานครับพี่น้องพุ่นละ
เลยหลายเติบเลย
เต็มกระตาเลยครับพี่น้อง
อืม
เห็ดปวกย่ายไผ่กับไส้เอาแบบม้วนเลยครับพี่น้องผม บ่าวไก่กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับบ่าวไก่โคกนบกพาเลาะพี่น้องบ่ว่าจะบ่าวไก่ที่พาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาอีหยังพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ตลอดมาเสมอมาเสียเวลาอันมีค่าของพี่น้องมารับชมบ่าวไก่บ่าวไก่กราบขอบคุณพี่น้องผมหลายครับผม
ขอบคุณหลา ยๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
คลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่น้ำเด้อครับว่าบ่าวไก่หาอยากหากินน้ำปลาน้ำดงน้ำน้ำน้ำในสิมานบ่
จังค่ะติดตามเบิ่ง มันก็สิ อืมเฮ็ดก็สิไหวอ่ะ
สิพ่อได้อยากได้กินบ่จังใดก็จังฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่น้ำเด้อครับ
เป็นค่ะ
มีตะขายยาวๆครับพี่น้องมื้อนี้ยายไผ่แบบม่วนครับพี่น้องเก็บอยู่ในดงนั่นมาใส่ของเรา บ่าวไก่ก็ปล่อยให้เราเก็บแล้วครับ
เฮ็ดก็ใกล้สิไหวไหวแล้วล่ะพี่น้องมันเฒ่าล่ะ มันสิเบิดล่ะ
พี่น้องพูดละ
มันเริ่มเริ่มเฒ่าเริ่มเหี่ยวเบิดล่ะ
บ่าวไก่กับพาพี่น้องไปตัวทีบตัวแดนครับพี่น้องเลาะไปตัวทีบอีหลีเทั้งสิขึ้นโคกหาปลาเทั้งโอ้สิขึ้นโคกหาเห็ด
สิลงน้ำ
เทั้งสิลงน้ำหาปลาพี่น้องจักสิไปทางใดบ่าวไก่บ่อึดเจ้าทางไปลงน้ำก็ใส่เบ็ดใส่หม่องแล้วแต่สิไปนะครับบ่าวไก่ บ่ฮู้จักว่าสิไปทางไหนไปแบบบุญอุ้ยปุ้ยเลยแต่ว่าบ่าวไก่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลายที่
จ้าขอบคุณหลายๆ
ติดตามรับชมบ่าวไก่มาตลอดนะครับสุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะที่บ่ถิ่มยายไผ่
บ อยู่ดีไม่แห้งสุขุ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับผมบ๊ายบายพี่น้อง
ที่บ่ลืมยายไผ่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณอีกก่อนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ